Start your engine! タイヤ交換。
Figuarts TV
สวัสดีครับนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ฝนตกพรึมพรึม <laughs> ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Figuarts TV นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนิดนึงนะฮะพอดีว่าแอดมินยุ่งๆกับงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยก็อาจจะออกอากาศช้าต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เรื่องงานเราทิ้งไป วันนี้เราเจอกันละ เรารีวิวกันดีกว่านะครับ สำหรับ SSF ที่เราจะนำมารีวิวกันวันนี้จะเป็น SSF ตัวไหนจากซีรีส์ไหน เราไปติดตามกันเลยครับ นะครับ ก็ชมตัวอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านก็คือ SSF ที่เราจะนำมารีวิวกันนะครับ และ SSF ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ SSF Kamen Rider Drive Type Tecnuige นะครับ ก็เป็นฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งของ Kamen Rider Drive นะครับ ตัวสินค้านะครับ สินค้าตัวนี้เป็นประเภทสินค้าทามาชิเว็บช็อปนะครับ หรือสินค้า limited เนาะ ก็จะมีลักษณะกล่องที่แตกต่างนะครับ ก็คือกล่อง limited เนี่ยจะเป็นกล่องแบบกล่องทึบนะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ซึ่งมันจะต่างกับตัวธรรมดาตรงที่ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบเห็นเนื้องานนะครับ กล่องแบบเขาเรียกว่ากล่อง Windows นะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือ SSF Kamen Rider Drive Type Tecnuige นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเนื้องานโดยรวมนะครับผลิตและวางจำหน่ายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ร่างนี้นะครับ เป็นร่างที่ จะมีความเป็นแบบตามชื่อฟอร์มนะและนี่คือเนื้องานโดยรวมนะครับเกาะใหญ่อลังการมากเลยนะฮะ สีสันก็สวยงามนะครับ ซูมเข้ามานะครับก็ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็จะมีแบบคล้ายๆว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นสายนะครับเป็นโช้คอัพนะครับ เวลาแบบ เราเห็นตามรถยกอะไรพวกนี้นะ เราก็จะเห็นไอตัวพวกนี้อยู่นะครับ ส่วนเข็มขัดก็ทำรายละเอียดออกมาได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ และมีสัญลักษณ์ตัว T ซึ่งหมายถึงชื่อฟอร์มเขานะครับ ก็คือฟอร์มเทคนิคนั่นเองนะครับ โอเค ผ่านพ้นไปนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของจุดขยับนะครับ เรามาดูกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายขยับอาจจะรู้สึกผิดหวังนิดนึงนะ ตรงแขนก็สามารถยกขึ้นขนาดนี้นะครับ ก็สามารถขยับได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะได้ไม่สุดเท่ากับฟอร์มอื่นๆนะ อาจจะเพราะว่าติดเกาะไหล่นะครับ ก็สามารถงอแขนได้นะครับ แต่ก็จะติดไอ้ช่วงสายโช้คอัพต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีจุดขยับตรงข้อมือนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของขานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีเกาะไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็สามารถขยับได้ตามที่เห็นนะ ก็ขยับได้สะดวกดีนะครับนะมีตรงหัวเข่าตรงปลายเท้าอะไรว่าไปนะครับ ในส่วนของเกาะไหล่นะครับ เกาะไหล่ของตัวนี้เป็นเกาะประเภทที่ติดไปกับแขนนะครับ แต่ว่ามันยื่นมาถึงเกาะลำตัวนะครับ เลยทำให้การขยับมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะฮะนะต่อมาในส่วนของลำตัวนะครับ ก็สามารถขยับได้แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถก้มเยอะนะ เพราะว่ามันติดนะฮะ ในส่วนของหัวก็สามารถขยับได้นะครับ รอบทิศ จริงๆมันขยับได้รอบทิศนะ แต่เราต้องยกหัวนิดนึงนะฮะ เพราะมันติดส่วนที่ยื่นออกมานะครับ เอาละครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของของแถมกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นข้างหน้านี้นะ ของแถมก็จะมีมือทั้งหมดนะครับ 3 คู่ด้วยกันนะ เป็นของ Type Tecnuige แล้วก็อีก 1 คู่นะครับ เป็นของ Type Speed นะ ซึ่งเอาไว้ใส่กับปืนที่เป็นของแถมอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในกล่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของมือนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของปืนนะฮะ ปืนประตูรถ <laughs> มันก็ เอ้ย อันนี้ผมว่าล้ำนะ แม่งแบบ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย เอาประตูรถมาออกแบบเป็นปืนได้นะ ก็ในซีรีส์เขาเรียกว่าปืนดอจูนะครับ นี่ก็จะเป็นปืนลักษณะของประตูรถนะฮะ โอเคนะครับ แต่นี่ก็คือรายละเอียดของส่วนปืนนะครับ นี่นะก็ทำออกมาได้แบบสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของกระจกก็ทำจากวัสดุใสนะครับ วัสดุเคลียร์ใสนะ และตรงประตูรถก็สามารถเปิดได้ด้วยเหมือนในซีรีส์นะฮะ เอาไว้เวลาชาร์จกระสุนนะฮะ แล้วก็ปืนนี้มีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถนำ chip car นะครับ มาใส่ลงไปในนี้ได้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะใช้ท่าไม้ตายนะครับ ตามแบบเนื้อเรื่องเป๊ะๆเลยนะฮะ นี่นะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นเซตนะฮะ ยางที่แถมมากับในชุดนะ ชื่อว่ายาง Fire Fever นะครับนะผมอ่านผิดก็ขออภัยนะมัน <laughs> โอเคนะครับ เป็นชิ้นส่วนยางที่เอาไว้เปลี่ยนกับ Type นี้นะครับ Type Tecnuige นะ เป็นยางกู้ภัยนะฮะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็หันหลัง fig มานะ เราก็ดึงในส่วนของตัวครอบนี้ออกนะ แล้วก็ดึงตรงยางนี้ออก แล้วก็หันมาด้านหน้าก็ดึงอีกส่วนหนึ่งออกไปนะฮะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำชิ้นส่วนของยางนะครับ Fire Fever เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะฮะ นี่นะด้านหน้านะฮะ จากนั้นก็เอาอีกส่วนหนึ่งนะฮะมาใส่ทางด้านหลังแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาตัวครอบตัวนี้นะ ตรงส่วนเกาะเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็สวยงามนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของยาง Fire Fever ตัวนี้นะครับ ก็คือตรงสันยางตรงนี้นะครับนะ เราสามารถดึงออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็นำ part ที่เป็นสันยางนะครับ ที่ในรูปแบบที่ยื่นออกมาเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแขนกลอันนี้นะครับ ก็มันก็มีจุดขยับด้วยนะ ก็จะมีจุดขยับ 1 2 3 4 5 5 จุดด้วยกันนะครับเลยทำให้สามารถขยับได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นขยับได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวหนีบตรงปลายก็มีจุดขยับนะครับ สามารถขยับได้นะครับ ก็ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ SSF Kamen Rider Drive Type Tecnuige นะครับ นี่ก็ เอามาวางที่ตัว fig ดีกว่านะครับต้องบอกไว้เลยว่าตัว fig เนี่ยทำออกมาได้แบบเหมือนในหนังมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เก็บซีรีส์ Drive นะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากเก็บผมก็แนะนำให้เก็บนะ แม้ว่าจุดขยับมันอาจจะขยับยากไปนิดนึง แต่ก็ทดแทนด้วยเนื้องานที่ดูดีแล้วก็สวยตามแบบฉบับของงานใหม่นะครับ ซึ่งก็ถือว่า มันก็อะนะอะลุ่มอล่วยกันไปนะ <laughs> มันอาจจะไม่ถูกใจสำหรับขาสายขยับอย่างผมนะ แต่มันก็โอเคนะครับ ในระดับหนึ่งแล้วนะผมก็รู้สึกโอเคเหมือนกัน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน PPM Collector'Z Toys มากๆนะสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการนะครับ อยากจะสนใจซื้อของเล่น หรือว่าอยากจะซื้อของสะสมก็สามารถติดต่อร้านนี้ได้เลยนะครับนะสุดยอดมากนะฮะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ที่ร่วมแวะเวียนกันเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 35 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคลิปที่ 100 หรือเปล่านะ <laughs> ถ้ามีก็สุดยอดเลยนะฮะผมเองก็อยากให้มีก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่คลิปนี้ลงช้านิดนึงนะ ตรงที่ว่า ผมเองก็ต้องเคลียร์งานนะครับ ที่บริษัทนะฮะมันก็อาจจะทำให้เวลาในการทำคลิปเนี่ยน้อยลงนะ เพราะว่าผมใช้เวลาช่วงหลังเลิกงานนะครับ ในการทำรายการนะครับ ก็สำหรับเรื่องการรีวิวก็มีเท่านี้นะฮะเอาเป็นว่า เดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปของทางรายการเลยนะครับ เป็นกลายเป็น signature ของรายการเราไปซะแล้วนะฮะ <laughs> ก็เป็นช่วงมินิซีรีส์นะฮะช่วง stop motion นะครับใครสนใจก็ติดตามชมกันได้นะครับ ของดีมักอยู่ตอนท้าย นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
タイヤ交換。ファイヤードライバー。